ครับผมจะสาธิต การปลูกถั่วให้เบิ่งครับ ขั้นตอนแรกนะครับเนาะ ครับเม็ดถั่วอยู่นี่ครับ สามเม็ดครับผม ครับแล้วก็เอา เอาฟางปกครับเพื่อเก็บความชื้นเนาะ ครับผม ครับตัวนี้หลุมที่สองครับผม ใส่สามเม็ดสี่เม็ดก็ได้ครับ เอาฟางอีกปกอีกครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะลด น้ำหมักแกงแล้วก็ น้ำหมักชีวภาพนะครับ ครับนี่เป็นขวด ขวดน้ำหมักแกงครับที่ผมนำมาจากในถัง หมักไว้ประมาณสามเดือนกว่าครับตอนนี้ใส่ใกล้ ใกล้หมดแล้วครับผม หนึ่งบัวก็ประมาณสักใส่เครื่องขวดพอครับผม ครับพอแล้วครับตอนนี้ก็แห้งอยู่เนาะ ต่อไปก็ใส่น้ำหมัก ครับ เป็นน้ำหมักชีวภาพครับผม เอาเอาแบบง่ายๆนะครับเนาะ ครับ ครับต้องผมลดให้เบิ่งครับผม อ่ากันเชื้อราครับ เอาผักต่างๆเม็ดผักต่างๆก็จะเกิดดีครับผม ก็ปุ๋ยหมักชีวภาพก็ เขาก็ใส่น้ำเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารบำรุงครับผม อันนี้ผมปลูกไว้แล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นอยู่เนาะ เทศ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผม กับวันนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ กับถั่วฝักยาวนี่ มันเป็นพืชที่มี ยอดหรือหรือดอกมันจะมีความหวานมีน้ำตาลอยู่พวกเพลี้ยแมลงเนี่ยมากหลายเลยครับผม กับกับผมใส่น้ำมาแกง ครับ นี่แหละเพจของเขานะครับมาทดสอบเบิ่ง ว่าจะได้ผลขนาดใดพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ วันนี้ก็มีลง ให้หลายหลายช็อตนะครับผม ครับก็ ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ให้ชมที่เข้ามาชมให้กำลังใจดีนะครับผม ครับวันนี้ขอว่าภาษาอีสานเนาะ <laughs> มันค่อยถนัดครับ อ่านะครับ ครับก็ นำมาแกงละครับคือคือคนเฮาแหละถ้าเจ็บป่วยก็ต้องมียารักษาโรคเนาะ ผักมีก็ต้องกันครับต้องมียารักษาให้กัน ถ้าเราไม่ใส่สารเคมีเราก็ต้องค้นคว้านี่แหละ ครับภูมิปัญญาของ คนไทยชาวบ้าน ก็หาใบไม้หาใบพืชมามาสกัดเป็นสารเคมีนะครับผม ผมได้นำมาแกงเนาะ ให้เบื้องให้ลงให้ไร ให้เบื้องหลายชิปแล้วนะครับ ครับหนึ่งบัวก็ ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่สักประมาณสัก ประมาณครับประมาณครับประมาณประมาณนั้นครับเด้อ ครับ ครับ กะประมาณนี้นะครับใส่หลายเยอะหลาย มันแห้งครับผม อ่าสองมือลดทีนึง หรือว่ามือหนึ่งลดทีนึง ครับเพราะว่า ถ้าเว้นระยะโดนเอาไปอยู่ครับผม นะครับวันเว้นวัน หลุมใดที่มันมีจุดมีแมงหลายเขาก็ลดสองสามวันเดี๋ยวก็หายครับผม ครับต้องทดสอบทดลอง เดี๋ยวผมจะลดให้เบิ้ง ทั้งสองลองนะครับสองแปลงกันเนาะ ครับ ก็ครับตอนนี้มาถึงช็อตสุดท้ายแล้วครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ใจกดไลค์ช่วยกดติดตามให้ ในเรื่องครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ครับใช้น้ำมันแกงแรงฤทธิ์นะครับพิชิต ศัตรูพืชต่างๆได้ผลแน่นอนนะครับยังกำจัดเชื้อราด้วย ครับไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่แมงเต่าทองอย่างเงี้ยนะเนาะถึงล้าวไทยเมื่อเนาะ <laughs> นะครับผม อ่าขอบคุณหลายครับก็ เฮ็ดนะครับเฮ็ดตามผมผมว่าแหละครับได้เก็บได้กินได้ใช้แน่นอนครับผมผมกำลังทดสอบผักมีสีมันอีกหลายตัวอยู่ครับ เบิ่งไปเลยครับจะมีลงอีก หลาย หลายคลิปเลยครับผม ครับวันนี้ขอกล่าวทิ้งท้ายครับ อ่านะครับ คำว่าสวัสดีครับผม